สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง AIS Play นะครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันศึกฟุตบอล M150 Championship นะครับ วันนี้เราพาท่านผู้ชมไปที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดและสโมสรฟุตบอลราชประชานะครับ ในส่วนการบรรยายครับวันนี้มีคุณชัชวาล กมลไมตรีจิตและผมสุภชัยจิวะอุดมทรัพย์รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
ครับสวัสดีครับนี่เป็น11ผู้เล่นของนครปฐมนะครับผู้รักษาประตูเป็น ณัชนนท์โจถาวรนะครับกองหลัง4คนครับ เป็นโชคชัยชูชัยอมิราลีเซกินี่นะครับ วัชรพลช่างตรึงเหมาะนะครับ แล้วก็อนุกรสังรำครับส่วนผู้เล่นที่เหลือก็ประกอบไปด้วยอภิรักษ์หิมขาวอนุรักษ์กมลจิตก้องนาทีชัยบุญมานะครับกฤษณะนนทารักษ์ครับแล้วก็ออสวาโดเนโตแล้วก็มาร์คเลเซอร์บลังโก้ครับนี่เป็น11ผู้เล่นของราชประชานะครับ ผู้รักษาประตูก็ เป็นเกียรติพลนะครับ
ครับผู้ตัดสินพิรสันกระต่ายทองครับเป่าเริ่มเกมแล้วครับเจ้าถิ่นเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับไปที่วัชรพลครับถ่ายออกซ้ายก่อนเลยครับบรังโก้เปลี่ยนมาซ้ายบ้างออสพาโดเนโต้ครับซ้ายมีเติมแล้วนะครับ แทงขึ้นหน้าแทนครับบรังโก้แม่ลูกนี้บอลมันแรงไปอีกครับชนภัทรบังให้ทางด้านเกียรติพลครับออกมาคว้าได้วรชัยครับ เล่นกับดักลาสแล้วแทงออกมาสวยครับธรรมยุทธ์ตัดเข้าในแล้วแทงต่อมาได้ไหมปาชูก้าเข้าซ้ายซัดลูกนี้แม่ ถากเสาออกไปนิดเดียวครับ
ได้โชว์ที่เด็ดแล้วครับทางอันเคโลมาชูก้าครับ มีจังหวะจับแล้ว พลิกหาช่องแล้วก็ พอหันหน้ามาเจอประตูแล้วก็ลองใส่ดูเลยครับแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบ ดูจากมุมหลังประตูครับโยกหลบทางเนโต้ไปได้แล้วครับแต่ว่าบอลโอ้โหเลี้ยวหนีเสาไปนิดเดียวเท่านั้นครับณัชชานนท์พุ่งไม่ถึงแล้วด้วย
น้ำหนักนี่ได้แล้วนะครับแม่ขาดทิศทางนิดเดียวมาชูก้า ครับราชประชาลุยมาก่อนครับ ดักลาสเฟเรราจะพลิ้วหลบอยู่อ้าวโหนี่ครับลีลาแกเหลือกินครับจะหลบอภิรักษ์ หลบได้แล้วเปิดมาเลยนี่มงเต็มเต็มเซฟได้ครับโอ้โหลูกนี้น่าเป็นประตูเหลือเกินครับต้องชมคนนี้เลยครับณัชชานนท์ใจถาวรโอ้โหเซฟลูกมงของยาเดลเต็มเต็มครับ
เกือบจะได้ประตูแรกในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับราชประชาครับจากยาเดล จังหวะเปิดของดักลาสเฟเรร่านี่โอ้โห
ครับอนุกรเปิดลูกนี้หยอดมาตรงกลางเบ่งเน่งเลยครับแล้วมงโอ้โหลูกนี้ อามิรารีครับแม่มงไม่ดีครับตรงตัวทางด้านของเกียรติพลคือน้ำหนักได้แล้วทิศทางนี่ไม่พ้นมือผู้รักษาประตูครับ
นี่ครับจังหวะเปิดลูกเตะมุมแล้วโค้งเข้าหาศีรษะของอามิราลีนะครับแต่ว่าไม่ออกซ้ายออกขวานะครับบอลดันไปตรงตัวทางเกียรติพลนะครับ
อนุกรเปิดเลยครับลูกนี้ลึกมาแล้วบอลล้นมาแม่เซฟครับโอ้โหต้องบอกว่าเกียรติพลเซฟอีกแล้วครับกำลังจะเปิดหักเข้ามาครับเซฟได้ครับ
วางเข้าไปแล้วไปลื่นเสียหลักนะครับทางชนะพัฒน์นะครับ
แล้วสวนเร็วเลยครับมาชูก้ามาแล้วครับ ของราชประชาข้างหน้ามีนะครับลูกนี้ ไม่มีธงไปก่อนแล้วครับยาเดลเจอโชคชัยยาเดลอ้าวแล้วโดนขาหรือเปล่าลูกนี้ ผู้ตัดสินบอกไม่มีครับเคลียร์ครับผู้ตัดสินปัดมือออกนะครับ
เราพยายามจะฟ้องว่าเป็นการพุ่งล้มนะครับทางโชคชัยชูชัย อย่าเดี๋ยวถึงก่อนแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าช้ากว่าจริงๆ
โอ้โหลูกนี้ชัดเจนครับยาเดลถึงก่อนครับดูบอลครับยาเดลแตะไปแล้วครับโอ้โหแล้วจังหวะดาบสองครับ เป็นโชคชัยนะครับ ที่เป็นคนเตะเข้าไปครับแต่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้จุดโทษนะครับเบื้องต้นข้ามฟากยาวมาเลยครับมาชูก้าถึงธรรมยุทธ์เอาบอลลงสวยครับธรรมยุทธ์เลี้ยงตัดเข้าในครับแทงมาตรงกลางครับดักลาสชิ่งมายาเดลพลิกยาเดลจิ้มลูกนี้ติดบล็อกนัชชานนท์ธรรมยุทธ์เตะอีกไม่ได้ครับ วัชรพลมาช่วยแล้วสุดท้ายเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ แต่ว่าบอลมาเข้าทางรณยศเปิดได้ซ้ายครับไปมายาเดลขึ้นลูกนี้มงแม่มันบางไปนิดเดียวครับ
ทำให้โหม่งลำบากนี่ครับย้อนกลับไปดูจังหวะสลัดหนีไม่ได้นะครับแต่ว่าโอ้โหบอลมันห่างตัวไปนิดนึงครับพยายามจะแหย่ขายิงแล้วนะครับ แต่มันบังคับทิศทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับได้แต่ ยิงไปก่อนแล้วโดนณัฐนนท์เข้ามา ป้องกันเอาไว้ได้ครับ
ต้องเรียกว่าให้เครดิตคนชิ่งมาให้นะครับดักลาสเฟเรราในไอเดียเยี่ยมเลยครับ เอาบอลลงสวยนะครับยูกิ ให้มามาชูก้ายิงลูกนี้ต้องปัดทิ้งครับแม่ณัชชานนท์ยังเซฟได้เยี่ยมครับวันนี้ณัชชานนท์ใจถาวรครับ
ลื่นเสียหลักไปนะครับจับแล้วเนี่ยครับโอ้โหเท้าหลักมันลื่นล้มไปแล้วนะครับแต่ว่ายังบังคับทิศทางให้ตรงกรอบได้ครับแต่มัน
ตรงตัวครับ
ก็ ครับ
ชนภัทรวางยาวขึ้นหน้ามาเลยครับสวยครับมาชูก้าบอลลงดีหักมาทางขวาลูกนี้ ยาเดล ให้ธรรมยุทธ์ตั้งป้อม คอสมาเสาสองลูกนี้แหม่ เอาบอลมาเข้าทางสีไทยจริงลูกนี้ชนคานครับโอ้สนั่นเลยครับ ยังไม่ได้ประตูนะครับบุกต่อครับราชประชา มาชูก้ายกเข้ามาในกรอบยาเดลคนเดียวมงลูกนี้ ล้ำหน้าไปแล้วครับ เปิดมาเสาสองลูกนี้ยาเดลมงทิ้งมาแถวสองแม่บอลแรกไม่ดีครับไม่ได้จบเลยครับไปแล้วครับ ราชประชาต้องสวนแล้วครับแบบนี้ ขยับขึ้นมา สีไทยแทงออกซ้ายสวยครับ ยกมาเสาสองแม่จับบอลลูกนี้ธรรมายุทธยิงซ้ายและเรียบร้อยเลยครับจังหวะสวนกลับของราชประชาครับ1-0ไปเลยครับ โอ้โหนี่ครับเมื่อกี้มีสัญญาณเตือนแล้วครับแต่จังหวะนี้ไม่ต้องเตือนครับยิงเข้าไปซุกเลยครับ
จังหวะเหมือนจะถลำไปแล้วนะครับจังหวะเกี่ยวกลับมาของธรรมยุทธ์แต่ว่ายังหมุนวนกลับมาหาช่องจนได้ครับ นี่ครับบอลออกมาทางมาชูก้าแล้วยกไป เลสเตอร์บลังโก้พยายามจะ บังแล้วนะครับแต่ว่าเจอธรรมยุทธ์วนหนีออกมาครับแล้วก็หาช่องยิงจนได้ครับถึงจะเป็นเท้าซ้ายข้ามไม่ถนัดแต่ว่ากดลูกนี้ก็ยัง ได้เข้าข้อนะครับโอ้โหทำได้เฉียบขาดมากครับ
ธรรมยุทธ์เอาแล้วครับยิงประตูได้มั่นใจแล้วครับกระชากหลบมาหักกลับเข้ามาครับยาเดลตั้งป้อมซัดลูกนี่ว่าเกือบเข้าหน้าต่างโอ้โห
ในเวลาห่างกันแค่2นาทีครับจังหวะกดเต็มข้อของยาเดลนะครับโอ้โห บอลผ่านมือทางณัชนนท์ไปแล้วนะครับแต่ว่า มันเลี้ยวแล้ว ไปสะกิดข้างตะข่ายนิดเดียวเท่านั้นครับ
จะสวนแล้วครับ ธรรมยุทธ์ตัดเข้าในมาธรรมยุทธ์ไปออกขวาเอาหลุดสิครับแบบนี้ไปแล้วครับดักลาสไปแล้วล่ะดักลาสเข้าขวาดักลาสซัดลูกนี้มา ตรงตัวครับพยายามเน้นเลยครับแต่ว่ายิงไม่ดีเท่าไหร่ครับยังตรงตัวณัชชานนท์ครับสรัญยูตั้งป้อมลูกนี้เปิดเข้ามามงเหินแล้วดีเข้าไปเลยครับแม่ตีเสมอ 1-1 ได้สำเร็จครับ
แล้วเป็นสัจพรด้วยนะครับตัวสำรองที่เพิ่งจะลงไปเมื่อสักครู่นี้ครับตีเสมอให้กับนครปฐมได้อย่างรวดเร็วเลยครับลงไปไม่กี่นาทีเท่านั้นก็ ช่วยให้นครปฐม ทวงประตูคืนจนได้ครับนี่ครับจังหวะครอสมานะครับ แล้วก็โอ้โหสอดมาจากด้านหลังนะครับแล้วล้มตัวจิ้มลูกนี้เข้าไป
โอ้ต้องชมลูกเปิดของสรัญยูนะครับลูกนี้เนี่ยคนที่เช็ดมาให้นะครับนั่นก็คือทางด้านบลังโก้ครับดูครับเหมือนจะโดนบลังโก้นิดนึงเนี่ยครับเปลี่ยนทางนะครับแล้วสัจพรวิ่งเข้ามาล้มตัวยิงเข้าไปครับตีเสมอไป1-1ได้สำเร็จครับเอาละครับ
อนุรักษ์เป็นเรืองชัยชูธงชัยนะครับหมายเลข23
แล้วพลาดครับโอ้ยไปขึ้นบอลเล่นยากครับอมิราดี้เกือบโดนมาชูก้าฉกครับ คืนมาก่อนที่มาชูก้า แล้วจะพิงลูกนี้ผู้ตัดสินปล่อยเป็นลูกได้เปรียบครับ อรพลซัดลูกนี้ว่ามีสายเหมือนกันแต่ว่ามุดช้าไปครับวรรณพลบุษปาคม
โอ้โหได้2แล้วครับวรรณพลแต่ว่าจังหวะนี้บอลมันโด่งเกินไปนิดนึงแล้วมันฮุกช้าไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้โห บอลมีจังหวะติดไซด์ด้วยครับ ถ้าต่ำกว่านี้นี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะณัชชานนท์ยืนขาตายไปแล้วครับ
แต่ทิ้งแบบมีเป้าหมายนะครับแล้วยาเดลครับไปเสียฟาวล์ไปได้ฟาวล์นะครับ โชคชัยชูชัยครับลูกนี้ไปอัดจากด้านหลังครับ
เจ้าตัวก็ไม่เห็นด้วยนะครับจังหวะที่เข้ามากระแทกจากด้านหลัง เนี่ยครับโอ้โห ทางยาเดลนี่บังไว้แล้วนะครับพักแล้วโอ้โหแล้วเนี่ยครับมี สอดแขนเข้ามาแล้วก็เอาไหล่กระแทกด้วยนะครับ
สัจพรคนเดียวโดนรุมอยู่2คนดึงหลบมาก่อนครับฝากที่วัชรพลป้ายมาลูกนี้ และ บุตรศิลป์เป่าหมดเวลาไปเลยครับ
จังหวะเปิด
คู่นี้ครับ
เมื่อสักครู่นี้เหมือนจะไปโดนตัวผู้ตัดสินด้วยนะครับแล้วทำให้จังหวะสะดุดไปครับแล้วผู้ตัดสินก็ตัดสินใจเป่านกหวีดจบเกมไปเลยครับ
นครปฐมยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านไล่ตามตีเสมอนะครับทางด้านของสโมสรราชประชาไปนะครับ1-1นะครับ ราชประชานี่ขึ้นนำก่อนนะครับ จากทางด้านธรรมยุทธ์เนี่ยแหละครับ เจ้าถิ่นนครปฐมยูไนเต็ดจะได้ประตูตีเสมอจากสัจพรนะครับและสุดท้ายไม่มีประตูเพิ่มนะครับ เสมอกันไป1-1ใน matchday ที่3ของศึก M150 Championship ในวันนี้นะครับผมสุภชัย จิวดมทรัพย์และคุณชัชวาลกมลไมตรีจิตต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าทาง AIS Play ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ